ช้ำๆแล้วผมก็ทำความกับบ้านไม่ได้แฮะ เฮ้ย เอนเดอร์ รู้จักทางกลับบ้านเปล่า ทางกลับบ้านอยู่ไหนวะนั่นมัน อย่างน้อยเราก็รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนแล้วก็งัว ต้องสร้างผาทีหลังที่สองเหรอ เมื่อกี้ผมมาที่ไหนสักที่แล้วแหละ อ๋อจำได้ละ ก็ไม่ได้ไกลนี่นะ สร้าง โอเคผมเริ่มเข้าใจแล้วผมลงเสือขนาดไหนนะ เอ้ย ใช่ไหมพวก ผมลงซอยว่ะนอนดีกว่า คนอะไรว่าฆ่าสายลงคอทำไมด่าแบบนั้น ขนาดนอนยังมีอะไรไปปีกหน้าอีกเฮ้ยคนอะไรมันจะโดนซวยขนาดนั้น ถามหน่อย เนยรู้จักเนยรู้เปล่า เป็นด็อก เออขนาดหมาไม่คุยด้วยอ่ะเออ ดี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 ใจเย็นพี่ขอได้เดินหน่อย อย่างน้อยเราก็มีสิ่งนี้อยู่นะ เออช่างเป็นสหายนิมิตงามจริงๆ เขาสละเนื้อให้ผม เอออยู่ไหนแล้ววะ อยู่ไหนแล้วนะ แล้วก็ มาครับสมุดกันดีกว่านะเราอยากเรียนวิชาอะไรดีวะเนี่ย ผมอยากเรียนวิชาอะไรวะเนี่ยเอา สมุดว่างเปล่านะฮะ เนี่ยว่าน่าใส่สมองผม มันกลวงฮะมันไม่มีอะไรเลย มันมีแค่สมุดอย่างเดียวนะข้างในมันแค่เล่มหนาๆที่ไม่มีอะไรเลยเนี่ยสมองผม กว้างเปล่า <laughs> ว่างเปล่าอะตอนนี้มันยังว่างเปล่านะแต่ถ้าเราเอารวมกันมันจะไม่ว่างเปล่าครับมันจะกลายเป็นว่างเปล่าคูณสอง เอ๊ะยังมีอีกเหรอ เนี่ย มันฆ่ากี่ตัววะ เออ แล้วก็ช่างเถอะเราก็ขอฟาร์มทำนี่ก่อน โอ้ยเยอะเหมือนกันเนี่ยผลิตภัณฑ์ในการค้ามเนี่ย นึกอย่ามาคำ เห็นสมุดเห็นกระดาษแล้วนึกถึงกันดูเลยฮะ เฮ้ยเสือดอกพรุ่งนี้มีกันบ้านว่ะกินหนังสือด้วยนะแม่พอดีจะมีข้ออ้างไปบ้างอ้างครูว่าหมากินหนังสือ กินหน่อยนะมา อาหารเช้าเองนะ เอาหนังสือไป <laughs> แล้วก็ไปโรงเรียนนะไปโรงเรียนดีกว่านะเฮ้ยนี่มันอะไรกันแผน เยียบยนต์จริงนะให้หมากินสมุดไปแล้วอ่ะพอดีพอหมากินสมุดไปแล้วครับครู แล้วมันก็กินไปแล้วใช่สองตัวเนี้ยมันกินไปแล้ว ผมโคตรมันเลย แล้วนะผมก็ต้องขอจบคลิปไปนี้ก่อนนะครับซึ่งรู้สึกขอจบคลิปเลยนะนั่นก็ ดูหน้าหมาสักหน่อยนะ พอดีมัน ก็หมาแล้วนะ ชอบกระดูกนี่นะ แต่ว่าผมไม่ให้มันหรอก <laughs> นะผมต้องขอจบคลิปนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามเราเอาไว้คลิปหน้านะซึ่งผมขอจบคลิปนะซึ่งตอนนี้เราเจอแหล่งฟาร์มเนื้อชั้นดีของเราแล้วนะเนื้อนี่อร่อยมากเลยนะเนื้อมิสายผมเนี่ยเขาจะเป็นผมจะจดจำเขาไว้จน ผมดูเนี่ย มันก็นั่งรอโหจะหิวก็จะกินเข้าไปด้วย ผมนั่นก็อยู่ในสนใจผม ก็พ่อผมเนี่ย ลาไปก่อนครับบ๊ายบายเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกท่าน